ในวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ในเวลาเที่ยงตรง ทางเพจ Facebook BNK48 ได้มีการอัพรูปโปสเตอร์งานเลือกตั้งของ BNK48 ซิงเกิลที่ 12 Senbatsu General Election ที่ทุกคนได้ลงสมัครกัน และได้มีเสียงตอบรับที่ดีเหมือนงานเลือกตั้ง 2 ครั้งที่ผ่านมา และในคลิปนี้ผมจะมาจัดอันดับยอดไลค์รูปโปสเตอร์งานเลือกตั้งของ BNK48 ซิงเกิลที่ 12 Senbatsu General Election หรืองานเลือกตั้งครั้งที่ 3 ของวง bnk48 ในคลิปนี้ผมจะเก็บข้อมูลในวันที่ 9 มีนาคม 2565 และผมจะเก็บข้อมูลยอดไลค์ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่ทางวงได้อัพรูปโปสเตอร์แต่ละคน ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย อันดับที่ 62 พัน CGM48 มียอดไลค์ 1,514 ไลค์ อันดับที่ 61 เจดา CGM48 มียอดไลค์ 1,569 ไลค์ อันดับที่ 60 ฟ้าใส CGM48 มียอดไลค์ 1,582 ไลค์ อันดับที่ 59 ข้าวฟ่าง BNK48 มียอดไลค์ 1,641 ไลค์ อันดับที่ 58 มีน BNK48 มียอดไลค์ 1,645 ไลค์ อันดับที่ 57 ลาติน CGM48 มียอดไลค์ 1,650 ไลค์ อันดับที่ 56 เจ้าเข็ม BNK48 มียอดไลค์ 1,687 ไลค์ อันดับที่ 55 มีน CGM48 มียอดไลค์ 1,743 ไลค์ อันดับที่ 54 เอิร์ธ BNK48 มียอดไลค์ 1,753 ไลค์ อันดับที่ 53 พิมพ์ BNK48 มียอดไลค์ 1,757 ไลค์ อันดับที่ 52 ยาหยี BNK48 มียอดไลค์ 1,870 ไลค์ อันดับที่ 51 แพมแพม BNK48 มียอดไลค์ 1,918 ไลค์ อันดับที่ 50 อีฟ BNK48 มียอดไลค์ 1,985 ไลค์ อันดับที่ 49 โยเกิร์ต BNK48 มียอดไลค์ 2,010 ไลค์ อันดับที่ 48 ไข่หวาน CGM48 มียอดไลค์ 2,051 ไลค์ อันดับที่ 47 โมเน่ BNK48 มียอดไลค์ 2,060 ไลค์ อันดับที่ 46 พาขวัญ BNK48 มียอดไลค์ 2,067 ไลค์ อันดับที่ 45 นีน่า CGM48 มียอดไลค์ 2,111 ไลค์ อันดับที่ 44 My BNK48 มียอดไลค์ 2,143 ไลค์ อันดับที่ 43 สตางค์ BNK48 มียอดไลค์ 2,192 ไลค์ อันดับที่ 42 เหมย CGM48 มียอดไลค์ 2,241 ไลค์ อันดับที่ 41 เอิร์น BNK48 มียอดไลค์ 2,310 ไลค์ อันดับที่ 40 พีค BNK48 มียอดไลค์ 2,356 ไลค์ อันดับที่ 39 นีนี่ CGM48 มียอดไลค์ 2,399 ไลค์ อันดับที่ 38 แพนเค้ก BNK48 มียอดไลค์ 2,478 ไลค์ อันดับที่ 37 Angel CGM48 มียอดไลค์ 2,498 ไลค์ อันดับที่ 36 Popper BNK48 มียอดไลค์ 2,511 ไลค์ อันดับที่ 35 Grace BNK48 มียอดไลค์ 2,558 ไลค์ อันดับที่ 34 ปริมะ CGM48 มียอดไลค์ 2,559 ไลค์ อันดับที่ 33 จ๋า BNK48 มียอดไลค์ 2,594 ไลค์ อันดับที่ 32 ปิง CGM48 มียอดไลค์ 2,665 ไลค์ อันดับที่ 31 นิกกี้ BNK48 มียอดไลค์ 2,780 ไลค์ อันดับที่ 30 มายู BNK48 มียอดไลค์ 2,784 ไลค์ อันดับที่ 29 New BNK48 มียอดไลค์ 2,856 ไลค์ อันดับที่ 28 มินมิน BNK48 มียอดไลค์ 2,869 ไลค์ อันดับที่ 27 พิมพ์ CGM48 มียอดไลค์ 2,932 ไลค์ อันดับที่ 26 ไข่มุก BNK48 มียอดไลค์ 2,981 ไลค์ อันดับที่ 25 นาย BNK48 มียอดไลค์ 3,098 ไลค์ อันดับที่ 24 Fortune CGM48 มียอดไลค์ 3,231 ไลค์ อันดับที่ 23 อิสรินะ CGM48 มียอดไลค์ 3,234 ไลค์ อันดับที่ 22 ละตา BNK48 มียอดไลค์ 3,237 ไลค์ อันดับที่ 21 ออม CGM48 มียอดไลค์ 3,332 ไลค์ อันดับที่ 20 ปาเอย่า BNK48 มียอดไลค์ 3,433 ไลค์ อันดับที่ 19 แชมพู CGM48 มียอดไลค์ 3,445 ไลค์ อันดับที่ 18 ผักขม BNK48 มียอดไลค์ 3,689 ไลค์ อันดับที่ 17 ตาหวาน BNK48 มียอดไลค์ 3,973 ไลค์ อันดับที่ 16 ฟอนต์ BNK48 มียอดไลค์ 4,170 ไลค์ อันดับที่ 15 VBNK48 มียอดไลค์ 4,354 ไลค์ อันดับที่ 14 จิ๊บ BNK48 มียอดไลค์ 4,496 ไลค์ อันดับที่ 13 เฟรม BNK48 มียอดไลค์ 4,542 ไลค์ อันดับที่ 12 ฮูป BNK48 มียอดไลค์ 4,590 ไลค์ อันดับที่ 11 Panda BNK48 มียอดไลค์ 4,598 ไลค์ อันดับที่ 10 Mobile BNK48 มียอดไลค์ 4,798 ไลค์ อันดับที่ 9 มามิง CGM48 มียอดไลค์ 4,817 ไลค์ อันดับที่ 8 ปูเป้ BNK48 มียอดไลค์ 4,988 ไลค์ อันดับที่ 7 สีตา BNK48 มียอดไลค์ 6,068 ไลค์ อันดับที่ 6 จีจี้ BNK48 มียอดไลค์ 6,088 ไลค์ อันดับที่ 5 คณิง CGM48 มียอดไลค์ 6,465 ไลค์ อันดับที่ 4 เนย BNK48 มียอดไลค์ 6,566 ไลค์ อันดับที่ 3 มิโอริ BNK48 มียอดไลค์ 6,809 ไลค์ อันดับที่ 2 น้ำหนึ่ง BNK48 มียอดไลค์ 7,002 ไลค์ อันดับ 1 Music BNK48 มียอดไลค์ 13,333 ไลค์ จบไปแล้วครับกับการจัดอันดับยอดไลค์รูปโปสเตอร์งานเลือกตั้งของวง BNK48 ซิงเกิลที่ 12 Senbatsu General Election นะครับ ทุกคนชอบรูปโปสเตอร์ของ member คนไหนบ้างครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ Tommy Sloth มี Facebook และ TikTok ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ